การเป็นแชมป์ลีกคือผลของการทำงานหนักของทั้งทีมสตาฟโค้ชแล้วก็ลูกทีมของผมครับ เราพยายามทำงานกันอย่างหนักเพื่อคว้าแชมป์ซึ่งตัวผมเองดีใจมากๆ ที่ลูกทีมของผมกลายเป็นทีมที่ดีที่สุดในลีก และมีลูกทีมอีกหนึ่งคนที่เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมของลีก ทั้งที่ย้อนกลับไปเมื่อปีครึ่งที่ผ่านมา ก่อนที่ผมจะตัดสินใจเซ็นสัญญา ผมได้ดูวิดีโอของปาเนเวซิสเล่นกัน ผมรู้เลยครับว่านี่มันเป็นงานยากแน่ๆ แต่สุดท้าย เราก็ทำมันสำเร็จครับ นี่คือคำกล่าวของโค้ชจีโน่นะครับ หลังจากที่เขาหักทุกปากกาเซียนเลยครับ พาทีมคว้าแชมป์ลีกลิทัวเนียเป็นครั้งแรกได้สำเร็จครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดินแดนบอลไทยกับผมพันศิษย์วิชยาคุปต์นะครับ รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับฟุตบอลไทยที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตำนาน เหตุการณ์สำคัญเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แน่นอนครับเราจะมาเล่าที่นี่ Think Curve คิดไซโค้งครับ วันนี้นะครับเราจะเล่าถึงเรื่องราวของผู้จัดการทีมคนหนึ่งนะครับเขามีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆ ไม่รู้เกี่ยวข้องอะไรกับเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจตรงไหน การเดินทางไกลจากลีกในยุโรปไม่รู้เดินไปเดินมาทำไมมาโผล่ที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด และนี่คือเรื่องราวของกุนซือคนนี้ครับจีโน่ เลติเอรี่ทำไมกุนซือคนนี้ถึงครองใจเหล่าสาวกกิเลนผยองได้ในช่วงระยะเวลาไม่นานครับ เราไปทำความรู้จักโค้ชจีโน่กันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นโค้ชในวัย 57 ปีนะครับ เป็นคนอิตาลีที่เกิดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เคยเป็นนักเตะอาชีพมาก่อน แล้วก็ไปเล่นที่เยอรมันนะครับ เล่นกับหลายทีมเหมือนกัน ทีมที่คนไทยเรารู้จักก็มีทั้ง 1860 มิวนิกนะครับ TSV เอฟปิงครับ แล้วก็ FC ฟาวเก้ โดยตำแหน่งที่เล่นเล่นกองกลางนะครับ จึงไม่น่าแปลกใจนักที่สไตล์การคุมทีมของเขาจะเป็นฟุตบอลที่เน้นระบบระเบียบแบบแผนใส่ใจในรายละเอียดทุกแดนนะครับ แถมนักเตะทุกคนต้องมีวินัยและที่สำคัญต้องฟิตมากๆด้วยล่ะครับ โค้ชจีโน่เนี่ยเริ่มต้นเส้นทางการเป็นโค้ชนะครับกับทีม 1860 มิวนิกต้องวงเล็บไว้หน่อยว่าเป็นทีมสำรองนะครับ ตอนนั้นเริ่มในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับ ก็ย้อนกลับไปไม่ไกลมาก 1994 ครับ ก่อนจะไปคุมทีมเต็มตัวครั้งแรกกับ FC Bayern Hof นะครับในอีก 3 ปีต่อมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการคุมทีมของเขาเข้าข่ายพเนจรทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุมหลายทีมมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Augsburg นะครับ Bonner FC เบรุสซึ่งที่นี่นะครับเขาพาทีมเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น 4 ได้สำเร็จในฤดูกาล 2004 ต่อ 2005 นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีไปดาร์มสตัด 98 ไปไวเดนซึ่งไวเดนเนี่ยเป็นทีมที่ 2 ในอาชีพของเขาที่สามารถพาเลื่อนชั้นได้สำเร็จครั้งนี้ก็ฤดูกาล 2008 ต่อ 2009 นะครับซึ่งเป็นลีกสูงสุดในระดับสมัครเล่น ถือว่าฝีมือไม่เบาทีเดียวนะครับแล้วถ้าเกิดเราถามถึงโอกาสสำคัญในอาชีพของโค้ชจีโน่ไม่มีอะไรเกินการคุมทีมดุยส์บวกปี 2014 แล้วนะครับที่สำคัญการคุมทีมครั้งนั้นเนี่ยพาทีมจบตำแหน่งรองแชมป์ดิวิชั่น 3 แล้วก็เลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกา 2 ได้สำเร็จเลยนะครับย้อนกลับไปไม่นานนะครับ 2014 ต่อ 2015 แต่ก็อย่างว่าล่ะครับการขับเคี่ยวของลีกด้านบนของเยอรมันเนี่ยมันหนักเหลือเกินนะครับจนสุดท้ายผลงานไม่เป็นดังหวังต้องแยกทางกันครับในพฤศจิกายนปี 2015 ซึ่งตอนคุมดุยส์บวกตอนนั้นเนี่ยมันจะมี1เกมที่พ่ายแพ้อย่างยับเยินนะครับนั่นก็คือการแพ้ทีมใหญ่อย่างชาลเก้ 04 ซึ่งไม่ธรรมดาครับเพราะว่าชาลเก้ 04 ในตอนนั้นมีผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์เลยนะครับยูเลียน เดร็กซ์เลอร์ครับเลออน กอเรสกาเลรอย ซาเน่นะครับคลาสยาน ฮุนเตลา รวมทั้งเอริก มัสซิม ชูโปโมติงด้วยนะครับเรียกได้ว่าโดนขาดกระจุยไป 5 ลูกเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นเขาต้องเบรกพักงานขอทำใจขอพักผ่อนขอเติมไฟไปอีก 2 ปีครับพักทำใจไปจนปี 2017 เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยสโมสรที่เข้าไปทำก็คือ FSV Frankfurt ครับแต่ทั้งนี้ไม่เป็นไปตามเป้านะครับไม่สามารถพาทีมแฟรงก์เฟิร์ตรอดการตกชั้นจากบุนเดสลีกา 3 ได้สุดท้ายก็ต้องลากันอีกแล้วครับหลังจากนั้นก็พเนจรไปรับงานที่โคโรนาคิวเซ่นะครับลีกสูงสุดในประเทศโปแลนด์ต่อด้วยการกลับมาคุมทีมดุยส์บวกอีกครั้งนะครับแล้วก็ไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของอากิริสจานิคิสที่สโมสร AEK เอเธนส์ในประเทศกรีซนั่นเองนะครับแต่บทบาทของเขาโดยส่วนใหญ่ไม่ต่างอะไรจากคนทำงานครับอยู่ภายใต้ร่มเงาของโค้ชใหญ่อีกทีหนึ่งเรียกได้ว่าชักจะเริ่มถดถอยลงไปเหมือนกันนะครับกับตำแหน่งหน้าที่การงานครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนเราหากเย็นพอรอให้เป็นโอกาสดีๆก็มาถึงนะครับเช่นเดียวกับโค้ชจีโน่ครับกับโอกาสที่ท้าทายมากๆจากทีมเล็กๆในลิทัวเนียครับทีมนั้นเนี่ยชื่อว่าปาเนเวซิสนะครับเหตุการณ์นั้นเนี่ยย้อนกลับไปในเดือนกันยายนปี 2022 นะครับทีมนี้ก่อตั้งได้ไม่นานนะครับก่อตั้งได้ 7 ปีก่อนหน้านั้นก็คือปี 2015 แต่มีพัฒนาการที่รวดเร็วนะครับถึงขั้นเคยคว้าแชมป์ลิทัวเนียคัพมาแล้วในปี 2020 ซึ่งบทบาทที่เขาได้รับการทาบทามครั้งนี้นั่นก็คือตำแหน่งผู้จัดการทีมครับแต่ครั้งนั้นเนี่ยนะครับการเซ็นสัญญาแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทายและเป็นเครื่องหมายคำถามของใครหลายๆคนที่มองเข้าไป เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าทีมทีมนี้เนี่ยยังขาดแคลนอีกเยอะเลยครับ ยังห่างไกลความพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน เรียกได้ว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานด้วยซ้ำไปนะครับ ไหนเรื่องของการแก้ไขเรื่องตัวผู้เล่นวิธีการเล่น ยังต้องมีอะไรปรับปรุงเต็มไปหมด ที่ทำใจยากเหลือเกินก็คือเรื่องค่าจ้างนะครับ จากเดิมอยู่โคโรนาเคลเซ่ดีๆเนี่ยได้อยู่เดือนละประมาณ 800,000 บาท แต่ย้ายมาอยู่ที่นี่งานหนักขึ้นความพร้อมน้อยลง แต่ว่ากันว่าค่าเหนื่อยเนี่ยหายไปกว่าครึ่งเลยนะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับเรื่องเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญโค้ชจีโน่เองก็เป็นแบบนั้นนะครับเขามีปณิธานที่ฟังดูก็แปลกๆเหมือนกันนะครับ เรื่องเงินได้น้อยไม่เป็นไร แต่สำหรับสิ่งที่มันจะดีต่อทีม พวกเครื่องอำนวยความสะดวกอุปกรณ์ต่างๆ จะต้องดี นั่นคือสิ่งที่เขารับพิจารณานะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับเขาคงรับงานของซานิกิสทีมเบอร์หนึ่งของลีกลิทัวเนียที่เคยเสนอให้มาแล้วล่ะครับ ช่วงเริ่มแรกกับสโมสรปาเนเวซิสนะครับโค้ชอิตาเลียนรายนี้เนี่ยเข้าไปเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆเลยนะครับ อย่างแรกที่เขาขอคือของบซื้อเครื่องซักผ้า แล้วก็เครื่องอบผ้า งงสิครับ เอามาทำไม เขาเลยเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ครับ เพราะไม่อยากให้นักเตะเนี่ยต้องเอาเสื้อผ้ากลับไปซักเอง กลับไปเตรียมตัวเองนะครับ รวมไปถึงขอเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสนามซ้อมให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ทั้งนี้เพื่อให้มันพร้อมที่จะซ้อมรูปแบบการเล่นและแท็กติกของเขา ฟังดูแล้วแปลกใช่ไหมครับทำไมผู้จัดการทีมถึงต้องมาคิดซื้อเครื่องซักผ้า แล้วทีมฟุตบอลทีมไหนที่ผู้จัดการทีมต้องขอปรับสนามซ้อมให้เป็นสี่เหลี่ยมครับ น่าคิดเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นดูจะได้ผลครับ เขาพาทีมจบในอันดับที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นผลงานที่ดีพอจะได้ไปต่อในฤดูกาล 2023 ซึ่งเรื่องใหญ่ที่เขาไม่ได้แจ้งกับต้นสังกัด และปิดบังเอาไว้ก็คือ การเขียนจดหมายร้องเรียนไปที่สมาคมฟุตบอลลิทัวเนียนะครับ เรื่องการจัดโปรแกรมที่ไม่เป็นธรรมด้วยการเอื้อประโยชน์ให้กับทีมดังอย่างซาวนิกลิสนะครับ จนโดนปรับไปหลายพันยูโรเลยล่ะครับ อะไรมันจะใจขนาดนั้นนะครับ คู่แข่งเขาทีมออกจะใหญ่ยักษ์ นอกจากจะร้องเรียนไปที่สมาคมเล่นงานกับทีมใหญ่ยักษ์แล้ว เจ้าตัวยังยอมควักกระเป๋าจ่ายเองอีกนะครับ ถือว่าใจสุดๆเลย ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าซาวนิกลิสนี่แหละครับคือทีมเบอร์หนึ่งที่โค้ชจีโน่เองเคยปฏิเสธข้อเสนอมาแล้ว ซึ่งนั่นมันเหมือนหลักฐานที่แสดงได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าปาเนเวซิสที่เขาคุมกับทีมยักษ์ใหญ่ทีมนี้ น้ำหนักเวทมันต่างกันขนาดไหนครับ แต่เอาเถอะครับ คนเราเนี่ยวางแผนแล้วต้องทำให้ได้ครับ ภารกิจล้มยักษ์ของโค้ชจีโน่เริ่มขึ้นอย่างเหลือเชื่อมากๆนะครับ จากการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจุดเล็กๆ น้อยๆนะครับ เรื่องของความสะดวกสบายเรื่องของปรับรูปแบบสนามเพื่อให้ได้แท็กติกในการฝึกซ้อม เพื่อสร้างความพร้อมไปอยู่ในสนามแข่งขันจริงนะครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้เนี่ยครับมันส่งผลโดยตรงนะครับ เพราะว่าตลอดฤดูกาล 2023 ทีมของเขาลงเล่นทุกนัดอย่างห้าวหาญกล้าหาญเล่นได้อย่างเหลือเชื่อมากๆ มันเหลือเชื่อขนาดได้แชมป์ลีกลิทัวเนียเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่เพิ่งก่อตั้งทีมนี้แหละครับ แต่ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับโค้ชจีโน่เนี่ยดูเป็นคนที่เก็บงำความลับเอาไว้เยอะเหลือเกินครับ ช่วงกลางฤดูกาลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ เขาได้รับข้อเสนอก้อนโตจากเลเกียดานส์สโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกโปแลนด์ครับ ที่พร้อมทุ่มเสนอเงินก้อนโตนะครับ อยากให้เขาไปรับงานคุมทีม แล้วก็โค้ชรายนี้เนี่ยดันปฏิเสธอีกแล้วนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าอยากจะพาทีมทีมนี้ อยากจะพาลูกทีมที่ทุ่มเทขนาดนี้ สานฝันให้สำเร็จครับ สถิติคุมทีมในตอนนั้นของเขาถือว่าโหดมากนะครับ เขาคุมทีมทั้งหมด 65 เกมนะครับ ชนะ 34 เสมอ 19 แพ้ 12 ยิงได้มากถึง 96 ประตูนะครับ แล้วก็เสียกลับไป 50 ประตู อัตราชนะหรือว่า winning ratio เนี่ย 60.38% เลยทีเดียวนะครับ แต่สิ่งที่เก่งที่สุดของโค้ชรายนี้กลับไม่ใช่เพียงแค่การวางแผนในสนามเท่านั้นนะครับ เพราะความสามารถที่โดดเด่นของเขาย่อมหนีไม่พ้นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เปลี่ยนเป็นผลงานที่มีประสิทธิภาพเต็มรูปแบบแล้วครับ แน่นอนครับหลังจากจบภารกิจพาทีมได้แชมป์แหมผู้ชายคนนี้ก็แสดงความเป็นลูกผู้ชายได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับ เขายกความดีความชอบทั้งหมดให้กับลูกทีมของเขา เขาขอบคุณทุกคนนะครับที่ต่อสู้ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคที่กั้นขวางเขาทีมพวกเขากับเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้แหละครับ เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับว่าโค้ชคนนี้ไม่ขอรับเครดิตความดีความชอบเอาไว้เลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องก็ไม่ได้ราบรื่นนะครับ แม้จะได้แชมป์มาครอบครอง แต่การเริ่มต้นฤดูกาล 2024 เขาได้รับความจริงจากบอร์ดบริหารของทีมเอาไว้ ซึ่งถือว่าเป็นความจริงที่ค่อนข้างเจ็บปวดนะครับ ความจริงที่ว่านี้ปาเนเวซิสแจ้งเอาไว้ว่าตัวของเขาจะมีงบประมาณในการทำทีมเท่ากับฤดูกาลที่ผ่านมาต่อเมื่อขายผู้เล่นตัวหลักออกไปกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ฟังแบบนี้นี่โอ้โหใจแป้วเลยนะครับ เหมือนแม่ทัพในกองครับที่ได้รับแจ้งว่ากองทัพของเขาจะต้องเปลี่ยนทหารคู่ใจไปกว่าครึ่งทีม โอ้เหมือนโลกกำลังจะแตกเลยนะครับมาแล้วในช่วงเวลาดังกล่าวนี่นะครับช่วงเวลาที่กำลังช็อกช่วงเวลาที่กำลังเซ็งๆเศร้าๆอยู่เนี่ยดันเป็นช่วงเวลาที่สอดคล้องกันมากๆนะครับเพราะว่าจีโน่ได้รับข้อเสนอที่ท้าทายจากทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดสโมสรดังบ้านเรานี่นะครับยื่นเข้ามาให้พิจารณากลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในการตามหาความท้าทายใหม่ๆของโค้ชชาวอิตาเลียนรายนี้นะครับทั้งนี้ถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบน้ำหนักความพร้อมของทีมเมืองทองกับทางด้านปาเนเวซิสเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าเมืองทองเนี่ยอาจจะดูพร้อมกว่าซะอีกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับสนามเกมเหย้ามีแฟนๆเต็มไปหมดเลยแบบนี้เนี่ยไหนจะเรื่องความร่ำรวยประวัติศาสตร์เป็นแชมป์มาก็หลายสมัยเป็นแชมป์ไร้พ่ายก็เคยมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ต้นทุนก็ดีกว่าที่เขาเคยอยู่ด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่โค้ชจีโน่จะต้องรู้เอาไว้และสิ่งที่เขาจะต้องรับมือให้ได้ที่มันต่างกันเหลือเกินกับที่เขาเคยอยู่มานั่นก็คือความคาดหวังจากแฟนๆเมืองทองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่โค้ชจีโน่จะต้องเตรียมใจเอาไว้รับมือสำหรับงานนี้นั่นก็คือเรื่องของความหวังการคาดหวังของแฟนๆกิเลนผยองครับ เหมือนที่ทุกคนรู้กันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเมืองทองถือเป็นทีมชั้นนำของประเทศไทยนะครับพวกเขาประสบความสำเร็จมามากมายได้แชมป์แบบคลาสสิกได้แชมป์แบบยิ่งใหญ่แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับสปอนเซอร์ไม่ได้แน่นเหมือนเดิมมาตรฐานทางการเงินไม่ได้แน่นเหมือนเดิมตัวผู้เล่นก็ต้องแปรเปลี่ยนไปตามกันแต่มันไม่ใช่ความคาดหวังที่ลดน้อยลงจากแฟนบอลนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโค้ชจีโน่เขาก็ไตร่ตรองเป็นอย่างดีนะครับแต่ก็มองออกไปในมุมที่แตกต่างกันครับเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นความยากแต่มองว่าเป็นความท้าทายและที่สำคัญมันเป็นสถานการณ์ที่ดีกว่างานที่ผ่านมาของเขาที่เคยรับมาแล้วล่ะครับ ดังนั้นเขาจึงตกลงปลงใจมาคุมทีมกิเลนผยองเป็นนายใหญ่คนใหม่พร้อมจะรับความท้าทายในไทยลีกนะครับซึ่งมาดูจากโปรไฟล์ระดับดีกรีกุนซือยอดเยี่ยมพร้อมถ้วยแชมป์ก็เล่นเอาแฟนบอลย่านแจ้งวัฒนะตื่นเต้นกันไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับในช่วงแรกของเขากับทีมเมืองทองนะครับทุกๆอย่างดูค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับจนมีกระแสเปรยๆมาว่าโค้ชชาวอิตาเลียนรายนี้เนี่ยมีแผนการซ้อมที่หนักหน่วงเกินไปมันหนักไม่เหมือนใครด้วยนะครับทั้งนี้ก็เพื่อพยายามเรียกความฟิตจากลูกทีมให้กลับมาอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดนะครับจนนักเตะบางรายเนี่ยออกอาการช็อกออกอาการงอแงเพราะไม่เคยเจอความเอาจริงเอาจังขนาดนี้มาก่อนนั่นเองแถมผลงานในสนามตอนนั้นเนี่ยก็ดูลุ่มๆดอนๆนะครับหาความสม่ำเสมอความแน่นอนไม่มีครับวันไหนฟอร์มดีดีใจหายวันไหนฟอร์มออกทะเล เละครับ จนแฟนบอลบางส่วนเนี่ยที่ความอดทนต่ำรับกับฟอร์มในช่วงต้นซีซั่นไม่ได้นะครับ เอะอะบอกเลยครับ เปลี่ยนกุนซือ หากุนซือที่ปรับตัวเร็วๆทำผลงานให้มันดีเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรือ แต่นั่นไม่ตรงกับวิสัยทัศน์ของบอร์ดบริหารกิเลนผยองนะครับ เพราะพวกเขาเชื่อมั่นในโค้ชจีโน่คนนี้ครับ ด้วยความนิ่งและความอดทนของบอร์ดบริหารรวมทั้งตัวโค้ชจีโน่เองนะครับที่สื่อถึงกันท้ายที่สุดครับ เมื่อรอพอเมื่อใจเย็นพอ ผลงานก็ออกมาได้ตามที่ต้องการนะครับ โดยเฉพาะในเลกที่ 2 ของไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับโค้ชชาวอิตาเลียนคนนี้พาทีมเร่งฟอร์ม จนผงาดขึ้นมาอยู่ในกลุ่ม top three ของลีกได้อย่างเหลือเชื่อนะครับ ทั้งที่ใช้ตัวผู้เล่นหน้าเดิมๆจากในเลกแรกที่หลายคนส่ายหัวกันนั่นแหละครับ เมื่อผลงานดีอย่างต่อเนื่องสิ่งที่เราได้เห็นนั่นก็คือเหล่าสาวกกิเลนผยองกลับมาอยู่ในสนามนะครับ ไหนจะบวกกับบุคลิกที่เต็มไปด้วย passion ในการคว้าชัยชนะ แถมมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนบอลในสนามด้วยการถอดเสื้อแจกให้กับแฟนๆบ่อยครั้งหลังจากจบเกม นับวันยิ่งทำให้แฟนกิเลนผยองเนี่ยคิดถึงกุนซือขวัญใจคนเก่าอย่างมาริโอยูรอฟสกี้ที่บุคลิกคล้ายกับเขามากขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับ มาถึงตรงนี้ก็ถือว่าบอร์ดบริหารของเมืองทองตัดสินใจถูกนะครับ อย่างน้อยกุนซือคนนี้ก็ดูจะมี DNA ที่ตรงกับสโมสร หรือมองจากโปรไฟล์ที่มีดีกรีระดับแชมป์ลีกในยุโรป เมื่อผลลัพธ์ออกมาตรงกับที่ต้องการ ก็ต้องยกนิ้วให้สายตาที่คมกริบของพวกเขาล่ะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่าปลายทางของโค้ชจีโน่กับทีมเมืองทองจะไปจบตรงไหน จะสวยงามหรือว่าย่ำแย่หรืออยู่กันนานขนาดไหนนะครับ แต่ด้วยบุคลิกและนิสัยที่ทั้งสุขุม ดุดัน เต็มไปด้วย passion จนออกมาเหมือนลูกผสมระหว่างยอกก้าสลาวิซ่า โยคาโนวิช บวกกับมาริโอยูรอฟสกี้สองกุนซือขวัญใจคนเก่าของทีมเมืองทอง ก็พอจะเชื่อได้ละครับว่าโค้ชคนนี้จะเป็นโค้ชขวัญใจของทีมกิเลนผยองไปอีกนานเลยล่ะครับ ไว้เรามาดูฝีมือโค้ชจีโน่กันนะครับ ว่าปีนี้เขาจะพาทีมจบฤดูกาลได้ดีขนาดไหนล่อซะ top three เลยไหม แล้วถ้าทำได้จริงผลงานปีหน้าจะไปได้ไกลกว่าเดิมหรือไม่ และนี่ก็คือทั้งหมดของดินแดนบอลไทยกับผมพันศิษย์วิชยาคุปต์นะครับ กลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ลุ้นกันครับว่าเราจะหยิบเรื่องไหนมาเล่า แต่เจอกันที่ไหนต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ Think Curve ครับ คิดไซด์โค้ง ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ